สำนักงานเกษตรจังหวัดเลยเราได้พิจารณาคัดเลือก อำเภอภูกระดึงเป็นอำเภอที่เข้าร่วมโครงการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เราได้เอาโครงการนี้เข้าไป ให้เขาปรับเปลี่ยนพื้นที่ของเขามาเปลี่ยนเป็นการปลูกไม้ผล และก็การปลูกพืชที่จะสร้างรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่นะครับกิจกรรมที่เราเข้าไปก็คือการนำพี่น้องเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการไปศึกษาดูงานในพื้นที่ใกล้เคียงของเขาคือที่อำเภอวังสะพุงนะครับที่มีเกษตรกรที่เป็นปราชญ์ชาวบ้านปลูก ทุเรียนเงินล้านที่วังสะพุงเราก็ไป จุดประกายหรือว่าไปสร้างแรงกระตุ้นให้เขาปรับเปลี่ยนพืชพวกนี้นะครับว่า ถ้าเราปลูกแต่อ้อยปลูกแต่ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ซึ่งราคามันไม่เสถียรอยู่แล้วมาหันมาปลูก เอาพื้นที่ของเขาที่เหมาะสมมาปลูกเป็นไม้ผลนะครับซึ่ง ก็ได้รับการต้อนรับหรือได้รับการตอบสนองจากพี่น้องเกษตรกรเข้ามาร่วมโครงการของเราค่อนข้างเยอะนะครับแต่ปีนี้เรามีแค่สามสิบเอ็ดรายที่เข้าร่วมโครงการก็จะเป็นพี่น้องเกษตรกรเป็นแปลงเอ่อเป็นต้นแบบของเราไปก่อนนะครับ เราเข้าไปในการส่งเสริมที่จะให้พี่น้องเกษตรกรปลูกทุเรียนลำไยปลูกมะขามหวาน และปลูกเงาะ โรงเรียนนะครับซึ่งเรา สี่ชนิดเนี้ยเรามองดูแล้วว่าเป็นพืชที่ที่จะสร้างรายได้ให้กับพี่น้องที่เขาร่วมโครงการนี้นะครับเนื่องจากว่าที่เราพาเขาไปดูงานที่อำเภอวังสะพุงเนี่ย เขาเห็นสวนทุเรียนที่ประสบสำเร็จและสร้างรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกรเจ้าของสวนนี่ค่อนข้างที่จะมากนะครับคิดว่าโครงการนี้เป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรของจังหวัดเลยเราเป็นอย่างมากครับขอบคุณทางกรมส่งเสริมการเกษตร และกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่ได้เล็งเห็นความสำคัญของการทำโครงการเนี้ยเข้ามาในพื้นที่จังหวัดเลยขอบคุณครับ
สำนักงานเกษตรจังหวัดเลยได้ดำเนินงานโครงการบริหารจัดการการผลิตสินค้าเกษตรตามแผนที่เกษตรเพื่อการบริหารจัดการเชิงรุก เอกิแมป เพื่อส่งเสริมให้เกษตรกรปรับเปลี่ยนการผลิตพืชที่เหมาะสมตามแผนที่ เอกิแมป พิจารณาคัดเลือกเกษตรกรและพื้นที่เป้าหมายโดยใช้ข้อมูลจากระบบแผนที่เกษตรเพื่อการบริหารจัดการเชิงรุกออนไลน์ เอกิแมป ออนไลน์ ฐานข้อมูลทะเบียนเกษตรกร ทบก และวิเคราะห์หาพื้นที่ไม่เหมาะสม ชนิดพืชทางเลือกทดแทนพืชเดิมก่อนการปรับเปลี่ยน จัดอบรมให้ความรู้การบริหารจัดการพื้นที่เกษตรกรรมโซนนิ่ง การจัดทำปฏิทินผลผลิตและปฏิทินการเพาะปลูกพืช และการใช้เทคโนโลยีการผลิตไม้ผล พร้อมทั้งนำเกษตรกรอำเภอภูกระดึงจำนวน สามสิบเอ็ด ราย ศึกษาดูงานการปลูกพืชทางเลือกใหม่ ปรับเปลี่ยนการผลิตพืชตามความเหมาะสมของพื้นที่ของเกษตรกรรายเดิมที่ประสบผลสำเร็จและสามารถเป็นต้นแบบให้กับเกษตรกรรายใหม่ได้เรียนรู้และนำไปปรับใช้ในแปลงของตนเอง จังหวัดเลยได้สนับสนุนปัจจัยการผลิตที่จำเป็นในการปรับเปลี่ยนการผลิตพืชชนิดใหม่ที่เหมาะสมจำนวน เก้าสิบ ไร่สำหรับเป็นต้นแบบในการปรับเปลี่ยนการผลิตสินค้าเกษตรของจังหวัดเลยต่อไป
คือคิดว่าจะเป็นการปรับเปลี่ยนพื้นที่ของพืชที่ไม่เหมาะสม แล้วก็สามารถที่จะเป็นทางเลือกให้กับเกษตรกรในการปลูกพืชนะคะสามารถที่จะพัฒนาให้เป็นต้นแบบให้กับเกษตรกร แล้วก็เป็นแหล่งเรียนรู้ในเรื่องของการปรับเปลี่ยนพื้นที่ที่ไม่เหมาะสม เรื่องการปลูก ไม้ผลให้กับเกษตรกรนำเข้าสู่เศรษฐกิจพอเพียงที่มีการน้อมนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเกษตรกร ก็ถือว่าเป็นโครงการที่ดีที่ทางกรมส่งเสริมการเกษตรได้มีโครงการนี้ให้กับเกษตรกรในพื้นที่ของจังหวัดเลยค่ะ
เคยปลูกข้าวโพดค่ะ แล้วราคาก็ไม่ดี แล้วก็มีแต่จ้างกับจ้างก็สู้ไม่ไหว ต้นทุนก็แพง ก็เลยมาร่วมโครงการปลูกไม้ผลค่ะ มีปัญหาอะไรให้มาที่สำนักงานเกษตร เรื่องเรื่องปุ๋ยเรื่องยาเกษตรแนะนำเราหมดทุกอย่าง ขอขอบคุณกรมส่งเสริมการเกษตรที่มีโครงการดีๆให้พวกเรานะคะ จะพยายามทำให้ดีที่สุด
แต่ก่อนนี้ผมทำการเกษตรแบบ เป็นพืชเชิงเดี่ยว แล้วผลผลิตไม่ได้ค่อยได้ได้ได้เต็มที่เท่าไหร่ แต่พอดีโครงการ ไอ้ปลูกปลูกพืชไม้ผลผสมผสานของทางเกษตรมาผมเลยสมัครเข้าร่วมโครงการนี้เพื่อปรับปรุงปลาบปลื้มยินดีมากที่ได้ทางหน่วยงานภาครัฐมาสนับสนุนครับ ครับได้รับการสนับสนุนจากโครงการนี้ก็พวกไม้ผลมีลำไย มีทุเรียนมีลิ้นจี่มีมะขามมีเงาะ มีปุ๋ยเคมีมาสนับสนุนเพื่อเป็นต้นทุนให้เกษตรกรเป็นตัวแทนของเกษตรกรที่ได้รับ พันไม้ที่มาแจกวันนี้ก็อยากจะขอขอบคุณ กรมส่งเสริมการเกษตร ที่ให้ความเอื้อเฟื้อและให้โครงการอันดีงามมาณวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ
จากการขับเคลื่อนงานทำให้จังหวัดเลยมีเกษตรกรต้นแบบที่ทำการปรับเปลี่ยนการผลิตพืชจากพื้นที่การผลิตพืชที่ไม่เหมาะสมที่เป็นพื้นที่ เอส สาม หรือ เอ็น มาผลิตสินค้าเกษตรตามเขตความเหมาะสมของพื้นที่ซึ่งจะทำให้เกษตรกรสามารถเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตและมีรายได้เพิ่มขึ้นหรือลดต้นทุนการผลิตในอนาคตต่อไป